ให้ผู้ที่ต้องการสอบนะฮะเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เทรนเทส ดอท คอม ครับ พอเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับ ให้กดขีด สาม ขีดตรงมุมขวาครับ แล้วกดเข้าสู่ระบบครับ โดยวิธีการสมัครง่ายนิดเดียวครับ เราสามารถใช้ Gmail ในการลงทะเบียนนะครับผมเพื่อเข้าใช้ในเว็บไซต์ traintest ดอท คอม ครับ พอลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้ผู้ที่ต้องการสมัครสอบนะ ให้คลิกตรงโลโก้สีส้มทางมุมซ้ายมือด้านบนครับ พอกลับมาที่หน้าหลักนะครับผมให้เลือกตรงขีด สาม ขีดอีกครั้งครับแล้วเลือกซื้อชุดข้อสอบครับ จากนั้นให้กด cefr Level Test ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือครับ หลังจากนั้นให้เลื่อนลงมาข้างล่างครับกดเลือกตรงเลือกสนามสอบครับ หรือเลือกสนามสอบตามช่วงเวลาที่เราต้องการสอบครับผม โดยแต่ละสนามสอบนะจะกำหนดช่วงเวลาสอบเนี่ยไม่ตรงกันครับ ดังนั้นเนี่ยเลือกที่ทางสนามสอบเปิดสอบไว้นะแล้วใกล้บ้านเรามากที่สุดครับ หลังจากนั้นกดเลือกห้องสอบครับ กดทำการจองและชำระเงินครับผม กดยืนยันการจองครับ พร้อมกับกดชำระเงินด้วย คิว อาร์ Code ครับ หลังจากนั้นก็สแกน คิว อาร์ Code เพื่อทำการชำระเงินค่าสอบได้เลยครับ